สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมพ่อน้องก๊อตจิอีกแล้ว ก็คือวันนี้จะมาซ่อม จะมาแนะนำวิธีซ่อม ลูกบิดเตาแก๊สครับ ตัวนี้เขาเรียกลูกบิดเตาแก๊สครับ ให้ใช้ได้ เพราะว่ามันเสียก็คือมันแตกครับฝามันแตก เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเวลาเราใส่ไป มันจะฟรีครับ เนี่ยเพราะว่าฝามันแตก เห็นไหมครับ ดูทางนี้ นี่คือใช้ได้ปกติ นี่ครับ แต่ก่อนจะไปซ่อมครับ เพื่อของใครมันอาการหนักมากกว่านี้ ก็ผมมีวิธีเปิดง่ายๆ ก็วิธีเปิดให้ใช้ช้อนครับ หรือมีดก็ได้ครับ ทิ่มเข้าไป กดทิ่มเข้าไปแล้วก็หมุน เท่านี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ถ้าช้อนใครหนาอีกใช้ไม่ได้ก็ต้องเป็นปลายมีดแล้วแหละครับ ก็โอเคครับ วิธีเปิดก็ง่ายๆ ทำให้ดูอีกที กดลงไปต้องกดลงไปก่อนนะครับ แล้วก็บิด โอเคครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีซ่อมง่ายๆ คือถ้าลูกบิดใครนะครับ ยังอยู่สภาพประมาณนี้ ตัวกลมๆอะไรพวกนี้ยังครบอยู่ ก็ผมจะแนะนำให้เอาเคเบิลไทครับ เส้นเล็กครับ มามัดรอบครับ แล้วก็ดึงให้แน่นเลยครับ แต่ถามว่าดึงไงให้ง่าย มันจะมีรอยฉีกอยู่ใช่ไหมครับ เข้ามาที่รอยฉีกนี้ครับ แล้วก็ดึงให้แน่นเลยครับ เท่านี้ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวมาลองดู เห็นไหมครับแต่ถ้าใครมีสองหัวก็ดีหน่อย ถอดอีกข้างมาใช้ได้ อันนี้ที่เกินมาแล้วก็ ตัดทิ้งไปครับ เท่านี้ครับง่ายๆ นี่ก็ใช้ได้ยาวๆแล้ว ถ้าใครมีกาว ร้อนหรือกาวตาช้างครับ ผมแนะนำให้หยอดแต้มไว้หยดสักหยดหนึ่ง เนี่ยหยอดแต้มไว้สักหยดหนึ่ง เพื่อกัน cable tie มันไหลขึ้นมาครับ พอดีก็ผมไม่มีกาว ก็ต้องทำแบบนี้ใช้ไปก่อน ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปแก้ไขง่ายๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพราะมันจะแจ้งเตือนตลอดเวลาผมลงคลิปต่อไปครับ ก็ขอบคุณนะครับ คลิปนี้อ๋อแต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนใหม่ครับ ใน Lazada มีขายครับ เดี๋ยวผมจะ ลงรายละเอียดไว้ให้ ขอบคุณนะครับ